สวัสดีครับเพื่อนๆชาวไก่ชนครับ นี่ผมพาดูซุ้มที่ เลี้ยงไก่นะครับ ไก่ที่ออกชนที่เราเลี้ยงมาไปตีนะครับ นี่ครับเพิ่งเอามา ที่เลี้ยงดีนะครับ มีหญ้ากินด้วย ฝากเพื่อนติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ